Is ready for boarding at platform number one. Passengers can board the train at departure gate B. Passengers can board the train at departure gate E. The special express train
เครื่อง บินสีน้ำเงิน
number two three to Ubon Ratchathani is ready for boarding at platform number two.
อ๋อ เออได้ป้าทำ
ยกโป้
<laughs> หลับสบายไหมป้าต่าย
หลับสบาย
อืม น่าดูนะ
กระเป๋าเงิน
ถึงแล้วสุราษฎร์ธานีครับ มารถกันตัดกันเอ้
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถท่านใดฝ่าฝืนต้อง
ครับ โอเค
พอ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 ล้นล้นล้น
ขอบคุณครับ จวดไข่
ทาง
ใช่
ที่เรามาตรงนั้น อุ้ยพาชุลง
อุ้ยเมื่อยไหม
ดูดูไอ้นั้นน่ะเดี๋ยว ไอ้นั้นเปิดได้ไหม กระเป๋าแม่กระเป๋าแม่เดี๋ยว
ถึงแล้ว ท่านแม่นางส่งแล้วครับ โอเค
เราตั้งหลักนะไม่ได้กราบไปกราบเสียงไปกราบ ไปกราบทั้ง
โอเคสาธุ
เข้ามาเรียนมัธยมสอง
อ๋อ อ๋อป้าเรียนที่เนี่ยเลยใช่ไหม
มัธยมสอง
อ๋อศาลาอยู่ตรงนู้นนะเนาะ ตึกเรียนใช่ไหมคือตึกเรียน
เดี๋ยวนี้เราจะตึกเรียนหรือเปล่ามั้ย
ไม่มีแล้วมั้งไง
ลองดูนะ
ตอนแรกนึกว่า ขายแต่น้ำมัน
อ๋อ
ไม่ถึงตรงนี้ไง
เออเนาะ บิงบอง บิงบอง เอ้ย เลียใหญ่เลย ส่งให้กิน
อืม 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 นี่อย่างนี้ลูกค้าไม่ได้มาเนาะ
ครับ
รอ งั้นเดี๋ยวจะไปไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปวัด
<laughs>
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่เดี๋ยวถอดเสื้อเล่นแล้วอะ Good morning โอ้โหดูดูพระอาทิตย์โอ้ ขึ้นเลยแม่ขึ้นเลยจ้ะ
โอเค
หมาไม่กระดิกหางนั่นแหละอันนั้นน่ะตั้งหลักไว้เลย
อ่ะแม่เดินมาไกลเกลียหน่อย
ไม่ติดติดจะฟ้องไม่ติดเกต จะฟ้อง ไม่ติดเกตด้วย
<laughs> เออใช่ทำอย่างนี้แม่ทำอย่างนี้อีกฝั่งนึงป้าทำอีกฝั่งนึง เออใกล้ๆกัน เออนั่นแหละ เออลูกอะไรไม่รู้เนาะ
เอ่อ
เดี๋ยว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 มา ต้องจับมือต้องจับมือเพราะว่ามันเป็นแอ่งลงไปปะ ค่อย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  อยู่อยู่อยู่แค่ตรงนี้นะอย่าไปตรงไหนนะ
อืม
ค่อยๆลง
เอาแค่นี้แหละ
ได้ได้อีกนิดนึง แม่ถ่ายรูปให้คุณเกศหน่อย
สองสาม
ถ่ายด้วย
เอาไป แล้ว ไม่ค้าง ดังไหม
<laughs> กดไม่ดัง แรงๆเลยเหรอ นี่บรรยากาศชาวเกาะนะครับชาวเกาะ ให้ออกกำลังกายติดทะเล
เป็นยังไงอ่ะไม่รู้จัก
เนี่ย แน่นอนเอ้ยเหมือนเลยเกด
เหรอ
ถ่ายกล้องดู
สวยอ่ะ
สวยไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคยไม่เคยแม่ยังคิดอ๋อมันมีหนามด้วย
ใช่ใช่มันเป็นคล้ายๆสับปะรดป่ะพืชสับปะรดอะไรเงี้ย
อ๋อนั่นแหละ
พี่หนูพารวย
กี่โมงแล้วเธอนะ
อืมมาต้องโกอยากกินเนี่ย
<laughs> อยากกินมาดีแล้วมาตั้งก่อน
นานๆกินทีได้อร่อย
โอเค
อุ้ย ใจสงสารที่จังเลย
มันมันพัตเตอร์มันพัตเตอร์เป็นสัญญาเป็น
เดี๋ยวไปเจอตอน มันเป็นยาก
สองจุดเก้า มาตอนนี้
อืม
เลย
อ่าครับ
อ๋อนี่ชั่วโมงนะ
จ้า
ใช่ครับ โอ้มีน้ำพริกด้วยปะ
ไม่แกงส้มใช่ไหม แกงส้มไข่คะคุณยายเหรอ จ้า
ขึ้นรถได้
มันมีกลิ่นนะขึ้นรถขึ้นรถไม่ได้นะแต่
ไม่กินกินกินที่นี่ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ เอ๊ะครับ อร่อยไหมแม่
อะไร
อร่อยไหมแม่ อืม อืม
ใส่ถุงน้ำมัดใส่นี่เลย
อืมใช่ใช่
อืม นี่คุณยายคุณตามากินอะไรตรงนี้
อืม เดี๋ยวป้าเขาตามไหม
พระวิเชียรโกกีตกอยู่ในวังน้ำมีชื่อว่า วังไอ้ลั่นอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
เห็นแล้วยังบุ๋มก็เป็นเด็ก
ไม่ได้แล้วส่งให้คุณสกอร์
ก็จอด โครม
อือฮึ
เขาก็เลยปลูกต้นไม้ไม้อย่างเดียว
ได้ได้ได้หมดแล้วปะเข้าได้หมด
ไม่ออกไม่เข้า
อืม
เหยียบเป็นเอาเหยียบ
<laughs> เข้าใจกินแกงส้มคนเดียวอีกแล้วแกงส้มกินที่บ้านทุกวันเลยมากินที่นี่อีก
อืม อืมกรุงเทพไม่มีเลย
<laughs>
มันเปียกมันเปียกแค่เพื่อนนะพอแล้ว
ทำอะไรกันครับ
อย่าถาม
<laughs> แกะทุเรียนกินกันตรงนี้เลย ริม ริมแม่น้ำเลยนะปะ
แม่น้ำตาปี
ริมแม่น้ำตาปีเลย
ขึ้นไปนะมีเดี๋ยวนะถังขยะ
นี่ริมแม่น้ำท่าปิงเลย เฮ้ยเดี๋ยวโดนมือแม่
มันจะพอไหนช่วยกันกินให้หมด
เป็นไงป้าอร่อยไหม ทุเรียนบ้าน สองลูก อืม อร่อยไหมป้าใจ
ใจนะตั้งแต่ถุงอะ
อร่อยไหมสองลูก อืมกินหนำใจ <laughs> ปากเลอะเลย
เจ็บใจนะ
ถ่ายรูปผมไหม
กระดาษนั่น
เร็ว
เอ๊ะ
อืม
ฟันต้องกระดาษนั่น เหยียบเดี๋ยวเจ็บไปเดี๋ยวเราเธอด้วยรถมัน
ริมแม่น้ำอะไร
กินรถเราเหนือนั่งกินรถในรถมันแล้ว
แม่น้ำตาปีครับ ดูวิว
เห็นไหม
น้ำแบบนี้
กินให้หมดไม่เถอะลูกค่ะ เอ๊ะ
ฝนตกหรือเปล่า
ตกด้วย ฝนตกแต่หาก
อืมให้เป็ดให้เป็ด
เดี๋ยวก็ใหม่นี่
เก็บเอาแล้ว
Number four to สุราษฎร์ธานี
บ๊ายบายยาย
Please board the train at the departure.